สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำดอกแบบนี้นะคะ ไว้ถ้าทำผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่หรือจะต่อเป็นเสื้อเป็นผ้าคลุมเตียงผ้าคลุมโต๊ะอะไรก็ได้นะคะเป็นลายง่ายๆเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มถักใหม่ๆนะคะ อันนี้จะใช้ไหมพรมนะเป็นไหมพรมคัตตอนนะคะ อันนี้ตามตัวอย่างให้ดูนะอันนี้คือตัวนี้คือตัวที่รีดแล้วนะคะ อันนี้ ยังไม่ได้รีด นะคะอันนี้ผู้สอน ต่อไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้สอนวิธีทำดอกก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องต่อดอกเดี๋ยวเรื่องทำอย่างอื่นๆแล้วเดี๋ยวคอยดูวิดีโอชุดหน้านะคะ แต่ทำดอกไว้ก่อนนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ โซ่10นะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ แล้วก็ทำให้เป็นวงกลม นะคะ ทำให้เป็นวงกลม แล้วก็แทงลงไป นะคะควักขึ้นมา ดึงออกให้หมด ทำให้เป็นโซ่นั่นเองนะคะ3 4 5 6 7 ทำ14ครั้งนะคะ พอถึง14ครั้งมันก็จะมาชนกันพอดีแล้วก็เก็บนะคะเก็บลายที่1เก็บแถวที่1นะคะเมื่อกี้ดูทันไหม ทันนะคะไม่ทันย้อนวีโอนะ โซ่8นะคะพันทำขามันลงมา อันแรกนะคะโซ่8ก็จะได้อย่างนี้ พันแล้ว พันแล้วก็ทำขามันลงมานะคะ โซ่5พันแล้วก็ทำขามันลงมา ทำรอบนี้ให้ได้ ขามัน8ขานะคะเดี๋ยวพอจะมาชนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะ ได้8ไหมคะ นะ1 2 3 4 5 6 7 8พอได้8แล้วเราจะจบแถวโดยโซ่5นะ จบแถวก็คือลงนี่เลย นะคะ ลายนี้ต้องนับนิดนึงนะคะถ้ามันเกินหรือมันขาดมันก็จะต่อดอกไม่ได้นะมันจะทำอย่างอื่นไม่ได้ นะคะพอได้8แล้วโซ่3ค่ะ เราจะขึ้นแถวใหม่ละ นะคะพันแล้วก็ <coughs> ลงขา ไป2ขา นะคะ ลงไป2ขาโซ่10ค่ะ1 2 3 4นะคะพันแล้วก็ลง ช่องต่อไปนะคะโซ่3นะคะแล้วก็โซ่10ค่ะ พันแล้วก็ลงขานะคะ มันจะมีช่องให้เราลงแบบนี้ นะ ทำให้มันได้8นะคะมันจะต้องได้8นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่จบแถวนะคะ คราวนี้เราจะมาจบแถวกันแล้วนะคะ พอได้ตรงนี้นะคะโซ่10นะ นะคะ ลงตรงนี้ นะคะนับดูได้8ไหม ทีนี้ นะคะ พันข้ามมาเลยข้ามนี้มาเลยนะคะ นับ1นะ 2 3 4 5ทำขาให้ได้5นะคะโซ่2พันลงช่องเดิมนะคะ ทำขาให้ได้5พอเราได้5แล้วนะคะ แทงลงไปตรงกลางนี้ นะคะ พันควักขึ้นมา เก็บซะ เก็บดอก ก็จะได้แบบนี้ นะคะช่องต่อไปก็พัน แทงลงไปควักขึ้นมานะคะทำขานั่นเองทำเหมือนเดิม นะ5ขานะคะ โซ่2ค่ะ ลายนี้ทำไม่ยากนะคะต่อดอกก็ไม่ยากไม่ซับซ้อน แล้วก็แทงลงไป นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะทำวนไปนะคะ เราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่จะจบแถวนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาจบแถวสุดท้ายกันแล้ว ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่2นะคะ อีก5ขา เราจะจบกันแล้วนะคะแล้วก็มาลงตรงนี้ เราก็ได้ดอกแล้วนะคะ นี่เราก็ได้1ดอกแล้ว พอนำไปรีดมันก็จะเห็นลายชัดนะคะ แต่บางคนก็ไม่ชอบแบบรีดชอบแบบนี้ก็ได้นะคะ หัดทำนะแล้วเดี๋ยวคราวต่อไปเราจะนำดอกที่ได้นี้มาต่อเป็นผ้าพันคอแล้วก็มาทำเป็นเสื้อนะคะ ลองหัดทำดูนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ